ปิ๊งปิ๊งยัง ปิ๊งปิ๊งก่อน <laughs> วันนี้ทองดีจะพาไปเที่ยวไหนอีก จะไปดูมอเหรอ มอ จะไปบ้านย่าสุวรรณเหรอ ไปบ้านย่าสุวรรณ เออบ้านย่าสุวรรณเนาะ เออไปหาย่าสุวรรณไปขอต้นผักเนาะมาปลูกเนาะ ไม่ใช่ย่าสุวรรณ ไม่ใช่ป้าป๊า เออทองดีจะพาไปเที่ยวอีกแล้ววันนี้ เออ ปิ๊งปิ๊งยังปิ๊งปิ๊งก่อน อ่ะ give me five ยัง give me five ยัง give me five ยัง ไป give เหรอ give me five ก่อน เออป้าปามา เดี๋ยวมา ได้ขึ้นรถแล้วดีใจ เออเดี๋ยวป้าป้ามา พอนั่งรถแล้วปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บเลยตา ห้ามหลับนะเว้ยนะนะ
<laughs>
อย่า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 
Kan du visa din bil? Kan du visa din bil, tack? Kan du visa? Vad har du för bilen? Vad har du för bilen i väskan? ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ
เออ
จะน็อกแล้ว
นั่น นั่นไปแล้ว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 ถ้าเป็นอายถ้าเป็นอายแน่แน่
<laughs>
อันเนี้ยอันเนี้ย ห้ามหลับนะ
ตรงนี้ครับ
ไม่ต้องเลย
วอยหมุนหมุนนอวอยหมุนหมุน
หมุนหมุนอยู่ไหนหมุนหมุนไปแล้วนะไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
<laughs>
อันเนี้ยอันเนี้ยทำเป็น อันเนี้ยอันเนี้ยทำเป็นทำเป็นอ้าว
คอหักแล้ว
ห้ามหลับนะเว้ย ทองดี
หลับแล้ว
นั่งรถเป็นหลับเลย ดู มาแอบดูบ้านเขา ดูเขามีไอ้ växthus น้อยอยู่ข้างใน växthus น้อยอยู่ข้างใน อย่างงามเลยอ่ะสุวรรณ ตาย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  ทำไมคืองามแท้วะ ดู växthus น้อยเขา växthus น้อยเขาโอ้โห มะเขือเทศต้นเบ้อเร่อเลยอ่ะ มะเขือเทศต้นเบ้อเร่อเลย ดูสินะ มันเพาะตั้งแต่เดือนไหนเนี่ยสุวรรณ ทำอะไรกินข้าวเหรอ
เจ๊หวัดดี
ฮะ ใครอ่ะ
รถไง
อ้าว
เจ๊หวัดดี
<laughs> อยู่นี่เหรอ ดูซิน่ะ
มาให้นางมันนวดให้เฮนริก
เอาเหรอ นวดอยู่แล้วน่ะ
เฮนริกกด
ดูนางมีนกแสนรู้มากเลยอ่ะพอร้อนร้อนหน่อยนิดเดียวอ๋อ
Oj.
โอ้โอ้นายนาย
Det är ingen fara.
นายตกใจ
Hör du det?
อ๋อตกใจเสียงพี่สิ
Klön sig där.
โอ้ไปแล้วตอนนี้ดังไปทั่วห้องเลย โน่น
Din kjol åkte upp runt halsen på dig.
นกพันธุ์อะไรนะสุวรรณ
Kom.
นกพันธุ์อะไร
Kom in istället här inne. Lättare istället för att stå där ute. Kom in. Skor på, det gör ingenting.
Jag har skor på mig.
Kom in med skorna.
Nej, det är inte i Thailand. Man kan inte gå in med skor.
Okej då. Ingen fara.
Så
Ja.
น่ารัก
นก
เอา
คล้ายๆกับหงส์หยกนะแต่ว่าไม่น่าใช่
เนาะ Kan han prata Henrik?
Mm. Nej, det är en henne, det är en poäng.
Inte. ผู้หญิงเหรอปีกา
Mm, en flicka, ja.
อืม เดี๋ยวก็มีอันนี้ปลอกคอน่ารักเลย
Mm. Hon har den kragen för hon har något problem med ryggen.
อื ม
Det är lite sår där.
อืมอืม
Kan se lite blod där.
Ja, ja.
Så hon gnagar på det.
Skada sig.
Hon tuggar på det om man inte har kragen på sig.
Ja, så.
Mm.
อืออุ้ยน่ารัก
I sommaren ett år.
ดูต้นมะกรูดนาง
Om, vad blir det? Om 2 månader, 2,5 månader, ett år.
อืม ต้นมะกรูดนาง
Ja, där ser man.
มอจะ
Tungan på det.
โอ้
Tungan.
ก็เลี้ยงเอา ยังจะพูดแหละ ลงเพาะ
Oj,
มะละกอไม่รู้มันจะ
det är säkrat så.
ขึ้น
อืม
ซื้อมะละกอมากินกันเลยเอาลง เพาะ
Där ser man.
เพราะทุกอย่างเลยใช่ไหมอาจารย์ อันนี้อะไรเล็กๆเนี่ย
ก็ไม่รู้จ้ะ อันนั้นไอ้ใบแมงลักเหมือนกัน
พี่ก็ลงแมงลักพี่ก็ลงกะเพราอยู่แต่ยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ
กะเพรานู้นลงก่อนแมงลักอีก
มันขึ้นยากนะกะเพราอ่ะ
เนี่ย
กะเพราขึ้นอย่างยากเลย
ต้นแค่นี้
เออ ซีนางมีหมดทุกอย่างเลยอ่ะ
อันนั้นก็ขึ้น
Nagapao.
อันนี้ก็ขึ้น
กระเพรา
นิดหนึ่ง
อืม ร้องพอเขาให้ตังค์หยิบเอาเฉยเลยไอ้หน้าเงิน
ลอง เงียบกิ๊บ
กิ๊บเปล่าเงี้ย
ไอ้หน้าเงินย่าสุวรรณให้ตังค์แล้วเลยนะ โอ้จะให้ทำไมพ่อมันทำงานแล้วเอามาคืน
มันเป็นเลยหรอก
ย่าสุวรรณเลยเด้อ
ไม่ต้องคืนหรอก
ขอบคุณครับยัง
ทุกครับยังทุกครับก่อนครับ ทุกครับ
ทุกคร
ทุกัครับทุกครับยังทุกครับอย่าปะปะหุ่นละ
บ ทุกครับทุกครับย่าก่อน
ทุกครับก่อน
ทุกครับย่าก่อน
ทุกครับ ทุกครับยัง ไป
ทองดีจะพาย่าไปเก็บกระเทียมป่า โทเกต ไปเร็ว
นี่ คำจอบ เต็มไปหมด
เอามาเก็บไว้กันเหรอมาเที่ยวป่าป่าใหญ่เหรอป่าอะไร
น่าจะใช่ ป่าใหญ่มากมันใหญ่มาก
เออเหรอ มันมีป่าด้วยเหรอแถวนี้
มันเป็นแต่ต้นแหน่อันนั้นอย่างเดียวเลย
ไปดูป่ากระเทียม อ๋อเขามาเก็บเหมือนกันนี่นะนั่นน่ะ
เขาเก็บกันมันเป็นทั้งต้นกระเทียมอย่างเดียวเลย
โอ้มันเป็นป่าใหญ่เลยเว้ยตรงนี้ มันเป็นต้นกระเทียมเขาเก็บไปทำอะไรเยอะแยะ ทองดีพาย่ามาเก็บต้นกระเทียมป่า อู้ใบงามแท้ล่ะ
นี่
ใบอย่างงามเลย
แม่ต้องมาเก็บตรงนี้ฟุกพี่
โอ้ใบงามงามเลยสิ โอ้ย ดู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 โอ้โห ใบงามมากเลยตรงนี้งามสุดๆเลย ดูสิ อ๋อกระเทียมกระเทียม ทั้งนั้นเลย กระเทียมป่า
มาเก็บตรงนี้
มันกลิ่นเหมือนกับผักแป้นบ้านเราอ่ะ กลิ่นจะเหมือนกับผักแป้นเลย กลิ่นเหมือนผักแป้นบ้านเราโอ้งามคักเลยป่านี้ โอ้ตาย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  อยู่ใกล้ๆบ้านเองดูสิต้นไม้ใหญ่ไว้เลยมีรังนกเยอะแยะเลยนู่นข้างบนนู่นรังนกเยอะแยะเลย รังนกเยอะแยะเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย นี่เป็นไงเลยคนอื่นเขาก็มาเก็บเหมือนกัน เอา <laughs> นู่น เยอะเต็มไปหมดเลยอ่ะ เต็มไปหมดเลยมีแต่กระดงอันนี้กระดงกระเทียมป่าทั้งนั้นโอ้ต้นไม้ก็
ตรงนี้ครับ
งามต้นไม้มีต้นใหญ่ๆเลย
ตรงนี้
งามมากเลย ทอมมี่ ทองดีมาแล
นี่ ตรง้นี้ไม่มีรังนก
ว ทองดีมาแล้วนี่ทองดีพาย่ามาเก็บกระเทียม เก็บกระเทียมป่า โอ้เสียงอะไรเสียงนกเหรอจิ๊บจิ๊บอยู่ไหนลูก ไหนจิ๊บจิ๊บอยู่ไหนครับ
ครับ
ไปไหน
นี่แม่เก็บตรงนี้ก็ได้แต่ผู้พาเขาเดินเล่น
เออไปเลย
ทั่วตรงนี้มันเป็นอันนั้นหมดเลย
เออ เออ
นี่ตรงนี้อ่ะ
ไม่มีรังนกใช่ไหม
ตรงนี้มันไม่มีรังนกแถบตรงนี้ฝั่งนู้นมีรังนกนกมันขี้ใส่
เออ เออ
ตรง ต้องหาดูตรงที่ไม่มีรังนกจะได้ไม่ต้องมาคอยล้างขี้นกออก
เดี๋ยวยาเก็บเอาก่อนสักนิดนึง โอ้
ย่าทำอะไรนะ ย่าทำอะไร ฮะ โอ้ยโอ้ยโจ๋ย แม่ไม่ได้เอาใบที่มันเป็นอันนี้นี่ใบอ่อนมันนะ
เอาหมดเลยมันก็อ่อนหมดเลยแหละ
ใบอ่อนมันอร่อย
ดูใบอันนี้ลาเขาเรียกว่า
ล้ำเลิก
ละ
ล้ำ
รามสเลิก
ล้ำเลิก
กลิ่นมันจะเหมือนผักแป้นบ้านเราอ่ะ
ไอ
มันจะเผ็ดเผ็ดออกเผ็ดเผ็ดกลิ่นเดียวกันกับผักแป้นบ้านเราเลย
อันนี้ก็อร่อยอยู่เด้นี่หัวมันนะ
เออ ดอกมันไม่ให้หัวมัน
เออดอกมัน
หัวมันอยู่ข้างล่าง
ฮะทองดีเอาไปเล่มนั้นเอาไปให้ย่าทักทักย่าอ่ะพาสกุทักทักย่า ไปทักทักย่าไป ทักทักโกตินย่าโกตินย่า
นี่ใส่นี่ โอ้ได้เยอะเลยนี่
โอ้ย
อ้าว
มันโยนให้ย่า
<laughs> โยนให้ยา
ไอหมา
เต็มไปหมดเลยเป็นป่าเต็มไปหมดเลยตายตายสะออน สะออนเด้นี่เขาขายอยู่ในห้างเขาขายอยู่ในห้างวิลลี่เนี่ย
เนี่ย
นิดเดียวนะ20 โคนนิดเดียวนะ เนี่ยลองไปทำไอ้นั่นดู กุ้ยช่าย
กุ้ยช่ายเอาไปทำกุ้ยช่ายกุ้ยช่ายต้องเอาใบอ่อนไปใบ แก่ไปมันนี่ ใบอ่อนๆ
เอาไปใส่ใน เอาไปใส่ในห้องครัวนี่นะ กินตลบอบอวนเนี่ย กลิ่นแรงมาก
เอาใบอ่อนๆไปทำกุ้ยช่ายนะมันถึง
กลิ่นแรงมากเลย
จะอร่อยนี่ใบอ่อนเต็มไปหมดเลย
เอาไปเลือกเอาที่บ้าน ไม่ใช่ ดูงามงามดูสิ งามมากเป็นในนี่ทั้งป่าเลย ทั้งป่าเขาว่าอะไรนะเขาเอามาปลูกแค่ต้นสองต้นเหรอตอนแรก
เขาไอ้คนที่อยู่ที่นี่เขาบอกเขาเอามาปลูกก่อนแค่5 ต้น
เอามาปลูก5 ต้นแล้วทีนี้มันออกลาวมาเป็นป่าเลย
เต็มไปหมด
อ๋อ งามด้วยนะ งามมากเลยอะ
ก็ไอ้นี่เด้นกมาทำต้นไม้อะไรนกมาขี้ก็เป็นปุ๋ยพอดีแหละ
งามจริงๆเลย หากินของป่านี่แหละมันถึงไม่มีพิษมีภัย
ไอ้หนูไม่ไปช่วยย่าเก็บครับ
เอาไปแกงก็ได้ไปแกงผักเอาไปต้มซุป ซบป่ะไปต้มซุปก็ได้ อยู่ที่โรงเรียนเขาเอาไปทำซอส เอาไปทำซอส <laughs> กินแล้วก็เหม็นปากกัน <laughs> กินแล้วก็เหม็นปากกันทั้งโรงเรียน <laughs> ทำซอสกัน งามงาม ตัดเอาตัดเอาใกล้จะแก่แล้วนี่
มาสายเกิน
ใกล้จะแก่แล้ว เดี๋ยวจะลองเอาไปหั่นใส่ตู้เย็นไว้ดู
หรือไม่
ใส่ตู้แช่
เขาก็จะตัดทิ้ง
แข็งแล้ว
แล้วให้มันเกิดใหม่ จากใบแก่จะได้กลายเป็นใบอ่อน
ไม่เกิดแล้ว
มันไม่เกิดแล้วนี่
เออปีหนึ่งเกิดครั้งปีหนึ่งเขาจะขึ้นมาครั้งเดียว
อ๋อ
แล้วเขาก็จะ ไม่มาอีก แล้วปีหน้าก็มาอีก ตรงนี้มันเกิดเร็วนี่นะดูที่ไอ้
สตาฟานสโตเอ้ในตรง
ที่
บุกซูกัน
บุ๊กสกูเกนทำไมมันถึง
ยังอ่อนอยู่เลย
มันยังมันต้นน้อยอ่ะ โอ้ยงามงามงามคักเลยเนี่ย มีแต่ต้นงามๆเลย ต้นงาม
ดูดีแล้วไม่ใช่ ตัดใบคันไป
พอยัง พอแล้วมั้ง เอาไปก็จะกินไม่หมดเอาไปแช่แข็งไว้มันจะเป็นยังไง
ได้ <laughs> ตอนแรกบอกว่าจะไม่เอานิดเดียว
เห็นมันงามเลยเอาใหญ่เลย งามจัดเอาใหญ่เลย เอาไปเลือกเอาที่บ้าน
ทีหลังก็
งามจัดเอาใหญ่เลย
เอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดเราเลย
<laughs>
เครื่องตัดหญ้าตัดอะไรตัว
อ่อนมันงามจัด
หืม นั่นหนู
โอ้
ครับผมอันนี้ ทำไมครับ ดิกดี ดิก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 ดี
ป่าสวีเดนนี่ไม่มีงูไม่มีอะไรหรอก อย่างมากก็มีทาก
มีแต่มันไม่อันตราย งูไม่มีพิษ
ไม่อันตรายเหมือนบ้านเราโอ้ได้เต็มตะกร้าเลย
งูมีพิษอยู่แต่ว่าไม่
ดูหญ้าได้เต็มตะกร้าเลยเนี่ยทองดี
พิษอ่ะ
ทองดี
ใช่ดู
หญ้าได้เต็มตะกร้าเลย
อู้
โอ
อู้
พี่มิเกตเอาไปกลับบ้านตอนนี้
้ ไป
กลับบ้านเราไป
ละ กินเลยอันนี้เต็มรถแล้ว
ได้มาเยอะเลยสุวรรณให้มาเยอะเลย ทั้งมะเขือทั้ง มะเขือเทศ มีอะไรโน่นมีฟักทองก็มีกระชายด้วยต้นมะเร่อเลยเอามะกรูดอยู่ไหนมะกรูดนี่ไงมะกรูดนี่ นางมีมะกรูดด้วยนางชำมะกรูดได้ด้วย มะกรูดตัวเองต้นเบ้อเร่อเลยตายไม่อยู่ปีครึ่งตายหมด ได้มา2 ต้น ดูนี่ได้มา2 ต้น แล้วก็นู่น เอามาเข้าโรงเพาะไว้ก่อนมันหนาวอยู่ข้างนอกหนาวกลางคืนหนาว กลางคืนยังหนาวอยู่เลยติดลบอยู่เลย นี่ลาดีซ่า ลาดีซ่านี่จะได้กินแล้ว
Ska vi titta på Mio Mio?
ลาดีซ่าใหญ่ ใหญ่เร็วลาดีซ่ากับผักกาดมั้ง ลาดีซ่าไอหัวแดงๆอ่ะ คะน้ายังเล็กอยู่คะน้ายังจิ๋วอยู่เป็นเบี้ยอยู่ สตรอเบอรี่นู่นสตรอเบอรี่เป็นดอกเยอะเลยสตรอเบอรี่เป็นดอกเยอะเลยนู่น อยู่ในโรงมันจะออกดอกแล้วอยู่ข้างนอกยังไม่ออก ไหนอะไรหรืออะไร ย่าได้อะไรเยอะแยะเลยไหนเหมียวอยู่ไหนเห็นแมวเห็นแมวตัวใหญ่ร้องใหญ่ ไหนเหมียวอยู่ไหนเรียกที่เรียกแมวสิเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวเรียกเหมียวเหมียวก่อน เรียกเหมียวเหมียว ยัง
Här är borta. ครับผม Här är borta.
ไหนเหมียวอยู่ไหน นู่นเหมียวไปแล้วเหมียวกลับบ้านแล้ว
Jag går hem nu.
หนึ่งวันกับทองดีนะคะวันนี้ เดี๋ยวย่าปลูกผักก่อนเดี๋ยวเอาลงดินเลย ลงใส่ในนี้เลย
เข้าไปเล่นใหม่ก็ได้ลูก
ได้ต้นใหญ่มาอย่างนี้มันได้ต้นใหญ่มาอย่างนี้มันจะไอ้นี่ไงมันจะโตเร็ว มันจะได้กินเร็ว ของตัวเองยังเป็นเตี้ยอยู่เลย
Vi går till det. Nej, nej. ทองดี Kom hit.